ชื่อพรรคของพวกเราคือ พรรคก้าวหน้าร่วมกัน
นโยบายพรรคมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิราวรรณ อุปวงศา ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ เป็นหัวหน้าพรรคค่ะ
ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกวินตา ศรีโพสถ ชื่อเล่นรถเมล์ เป็นรองหัวหน้าพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุชาวงศ์คุด ชื่อเล่นชื่อเอย เป็นเหรัญญิกของพรรค
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิตาภาบุญนินค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ เป็นเลขาของพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภัสินี บัวเล็ก ชื่อเล่นชื่อพิงค์ เป็นสมาชิกของพรรคค่ะ
ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงญาณิสา มุชิตนัง ชื่อเล่นนิสา เป็นสมาชิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรณชา เดชไฟ ชื่อเล่นชื่ออิง เป็นสมาชิกของพรรคค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวสินชัยผลกิจนะครับ ชื่อเล่นชื่อคุณครับ เป็นสมาชิกของพรรค
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิยดา เลี่ยมรัตน์ ชื่อเล่นชื่อข้าวนึ่ง เป็นสมาชิกของพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวนิชา ก่อวงศ์ ชื่อเล่นชื่อครีม เป็นสมาชิกของพรรคค่ะ